สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่กันในเกม Devil May Cry นะครับ แล้วก็คลิปในวันนี้จะเป็นคลิปวิเคราะห์ตู้กาชาดันเต้กระบอง 3 ท่อนนะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกเหมือนเดิมนะครับว่าข้อมูลที่ผมจะพูดต่อไปนี้เนี่ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ สำหรับวิเคราะห์ตู้กาชารอบนี้นะครับ ก็แน่นอนว่าเป็นดันเต้ตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่กิ๊กเลย ทีนี้เดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันที่ภาพรวมของตัวละครก่อนนะครับ สำหรับภาพรวมตัวละครนะครับ ก็มีเด่นๆอยู่ทั้งหมด 4 ข้อนะครับ ข้อแรกนะครับ ก็ตัวดันเต้เนี่ยเป็นตัวซับ damage นะครับ ธาตุไฟกับธาตุสายฟ้านะครับ มีทั้งหมด 2 ธาตุนะครับ แล้วก็รูปแบบของการซับเนี่ยจะมาในรูปแบบของ buff ด้วย แล้วก็ในรูปแบบของ debuff ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเป็นรูปแบบ buff เนี่ยก็คือ buff ธาตุไฟกับธาตุสายฟ้าให้ปาร์ตี้นะครับ ให้ปาร์ตี้เนี่ยโจมตีแรงขึ้น ส่วนในรูปแบบของ debuff นะครับ เมื่อ monster ตัวไหนเนี่ยมี debuff ที่ดันเต้แปะให้เนี่ย ก็จะทำให้ monster ตัวนั้นนะครับ มีผลของการแพ้ธาตุไฟ แล้วก็ธาตุสายฟ้าทำให้ได้รับ damage ทั้ง2ธาตุนี้แรงขึ้นนั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าทั้ง buff ทั้ง debuff เนี่ยทำให้ความแรงมันทวีคูณขึ้นไปนะครับ ส่วนอันที่2นะครับ ข้อที่2เนี่ยก็จะเป็นความสามารถในการรวม monster ให้เป็นกลุ่มนะครับ สำหรับความสามารถนี้เนี่ยน้อยตัวละครที่จะมีนะครับ จากที่ผมพอจำได้ตัวแรกก็จะเป็น เลดี้น้ำแข็งตัวที่2จะเป็น ธาตุไฟใครวะไม่ใช่ดิธาตุน้ำแข็งตัวหนึ่ง ดันเต้ขวานนะครับ ส่วนธาตุไฟก็จะเป็นตัว ดันเต้กระบอกสามท่อน แล้วก็สายฟ้ามีไหมจำไม่ได้ที่เหลือจำไม่ได้แล้วนะครับก็ นึกออกแค่นี้นะฮะ ส่วนข้อที่3นะครับก็มีความสามารถในการฟื้นฟูมานา400หน่วยให้ทุกคนนะครับเมื่อเข้าสนามนะฮะอันนี้ก็เป็นความสามารถที่ดีนะครับ ทำให้เพื่อนที่กดเปลี่ยนตัวเข้ามาเนี่ย มีมานาเพิ่มขึ้น400หน่วยอาจจะดีถึงขั้นที่ว่าเข้ามาปุ๊บสามารถกดอันติได้เลยนะครับ ส่วนข้อสุดท้ายนะครับก็เป็นความสามารถในการโจมตีเสริมของ skill ulti นะครับซึ่งพอตัวดันเต้เนี่ย กด skill ulti นะครับจะทำให้ มีเขาเรียกว่าเป็นวงกลมนะฮะ ซึ่งเราสามารถมองเห็นวงกลมนั้นได้นะครับและในวงกลมนั้นเนี่ยจะมีลูกไฟมี orb สายฟ้านะครับที่คอยโจมตีนอกเหนือจากการโจมตีปกติของตัวละครนะครับ ก็จะมีหลักๆ4ข้อนี้นะครับสำหรับภาพรวมตัวละครนะครับ อันดับต่อมานะครับเราก็มาดูความสามารถของ rank กันนะครับก็เดี๋ยวเริ่มจาก rank B เลยนะครับสำหรับความสามารถของ rank B นะครับจะลด damage ที่ได้รับจาก monster นะครับ 60% นะครับเมื่อตัวเราเนี่ยกด combo B นะครับ ต่อมาเป็น rank A นะครับซึ่งความสามารถของ rank A เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด 3 อันนะครับก็คือ rank A 2S บวกและ 3S บวกนะครับสำหรับความสามารถจะทำการเพิ่ม damage ของทุกคนนะครับ 20% ที่ rank A 30% ที่ 2S บวกและ 60% ที่ 3S บวกนะครับ สำหรับการโจมตีเป้าหมายที่มี debuff ไฟหรือว่า ลูกแก้วสีม่วงนะครับ ต่อมาเป็น rank S นะครับสำหรับ rank S เมื่อเราใช้ท่ากระบองสายฟ้านะครับจะทำการเพิ่ม damage ทั้งหมด 5% เป็นระยะเวลา 15 วินาทีนะครับแล้วก็สามารถซ้อนทับกันได้ 3 ขั้นนะครับ ต่อมาเป็น rank S บวกนะครับสำหรับ rank S บวกก็ยังอยู่ที่ท่ากระบองสายฟ้าบนพื้นเหมือนเดิมนะครับเมื่อเราใช้ท่ากระบองสายฟ้าเนี่ยจะทำการเพิ่มขั้น1บวกไปอีก 1 ขั้นนะครับอารมณ์ก็เหมือนกับนักสืบตำนานนะครับที่เมื่อเรากดฟันเงียบเนี่ยจากที่ stack ได้ 1 จะกลายเป็น 2 แบบนั้นเลยนะครับแล้วก็ตัว buff จากฝั่งตัวละครเนี่ยจะสามารถสะสมขั้นสูงสุดได้อยู่ที่ 50 ขั้นนะครับเมื่อขั้นเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 50 ขั้นแล้วนะครับจะทำให้ฝั่งเราเนี่ยเพิ่ม damage ธาตุไฟแล้วก็ธาตุสายฟ้า 10% นะครับโดยที่อยู่ในระยะเวลา 20 วินาทีนะครับ ต่อมาเป็น rank SS นะครับเมื่อดันเต้เปิดโหมด ulti นะครับ monster จะได้รับ damage เพิ่มขึ้น 100% นะครับแล้วก็ทำการเปิดใช้งานฟ้าผ่าขนาดใหญ่นะครับ ฟ้าผ่าขนาดใหญ่เนี่ยเป็นฟ้าผ่าที่ อยู่ในโหมด ดันเต้อยู่ในโหมด ulti แล้วโอฟเนี่ยจะทำการโจมตี monster แบบอัตโนมัตินะครับซึ่งถ้าเกิดไม่ใช่ rank SS เนี่ย สายฟ้าที่โจมตีก็จะเป็นขนาดเล็กนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น passive ของ SS ก็จะเป็นสายฟ้าขนาดใหญ่นะครับส่วนอันสุดท้ายนะครับ monster ที่มีโอฟสีม่วงอยู่ในนั้นนะครับจะรับ damage ธาตุไฟและธาตุสายฟ้าเพิ่มขึ้น 10% นะครับเป็นระยะเวลา 30 วินาทีนะครับ ต่อมาเป็น rank 3S นะครับสำหรับ rank 3S เมื่อตัวดันเต้ทำการกด QTE โดนเป้าหมายนะครับจะเพิ่ม damage ทั้งหมดของทุกคนนะครับ 12% เป็นระยะเวลา 30 วินาทีนะครับแล้วก็ครั้งแรกของการกด QTE เนี่ยจะเพิ่ม mana 1,000 หน่วยให้กับฝั่งเราทุกคนนะครับ เราก็มาถึง rank สุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือ rank EX นะครับสำหรับความสามารถของ rank EX เมื่อตัวดันเต้นะครับกด skill ulti แล้วมีลูกไฟ Inferno นะครับ ตัวดันเต้จะเพิ่ม damage skill ทั้งหมดนะครับ 20%แล้วก็เพิ่ม damage ธาตุไฟและธาตุสายฟ้าให้กับทุกคนนะครับ 10%เพิ่ม Critical Damage ให้กับทุกคน 20%แล้วก็เพิ่ม mana ให้กับทุกคนนะครับ 400 หน่วยหลังจากที่ตัวดันเต้กด skill ulti ไปแล้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็นอาวุธประจำตัวนะครับ ก็มาเริ่มกันที่ 0 ดาวกับ 1 ดาวก่อนนะครับสำหรับความสามารถอันแรกนะครับ จะทำการเพิ่ม damage ทั้งหมดของดันเต้นะครับ 10%ที่ 0 ดาว และ 20%ที่ 1 ดาวนะครับ ความสามารถที่ 2 เพิ่ม mana regen นะครับ ทุก skill ของดันเต้ 30%ที่ 0 ดาว และ 60%ที่ 1 ดาวนะครับ ส่วน 2 ดาวกับ 3 ดาวนะครับ จะเพิ่มความเสียหายของ orb สายฟ้าที่โจมตี monster นะครับ 20%ที่ 2 ดาว และ 50%ที่ 3 ดาวนะครับ ส่วนความสามารถที่ 2 เพิ่ม damage ทั้งหมดของดันเต้นะครับ 15%ที่ 2 ดาว และ 40%ที่ 3 ดาวนะครับ ต่อมาก็จะเป็น 4 ดาวนะครับสำหรับความสามารถของ 4 ดาวเนี่ย ตัวคริสตัลนะครับจะทำการโจมตีเพิ่มขึ้นเป็นระยะนะครับ และทำการแปะ debuff ใส่ monster แล้วก็ถ้าเกิดเราโจมตี monster ที่มี debuff ของคริสตัลเนี่ย จะเพิ่ม damage ธาตุไฟและธาตุสายฟ้าอีก 40%นะครับ ต่อมาเรามาดูการ์ดเวทกันนะครับสำหรับเซตการ์ดเวทเนี่ยก็แนะนำเป็นเซตพลูโตนะครับ ส่วน op ของการ์ดเนี่ย ก็ อันแรกเลยแล้วกันนะครับ เป็นฟื้นฟู mana สำหรับฟื้นฟู mana เนี่ยเราก็มาดูตาม rank กับตามอาวุธประจำตัวนะครับ ถ้าเกิด rank ต่ำ ไม่สูงมากเนี่ยอาจจะต้องใช้ฟื้นฟู mana เยอะหน่อย เนื่องจากว่าความสามารถของตัวดันเต้เนี่ยจะแสดงประสิทธิภาพสูงสุดก็คือตอนกด ulti นะครับ แล้วก็มี buff กับ debuff ที่แปะให้ monster ด้วยนะครับ ถ้าเกิด rank สูงแล้วเนี่ยฟื้นฟู mana นี่คือแทบน่าจะไม่ต้องใช้เลยนะครับ เพราะว่าไหนจะ ฟื้นฟู mana จากอาวุธประจำตัว 1 ดาว 60%แล้วก็จากตัว rank ของตัวดันเต้อีก ที่มี EX ก็เพิ่ม 400 หน่วย แล้วก็ 3S เนี่ยก็เพิ่มอีก 100 หน่วยนะครับฟื้นฟู mana สำหรับคน rank สูงเนี่ยน่าจะแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับ แล้วก็ อันที่ 2 ที่ผมคิดว่าเน้นก็คงจะเป็นเพิ่ม damage ธาตุไฟนะครับ ส่วนที่เหลือก็ตามอัธยาศัยได้เลยนะครับ เพราะว่าไอตัวเซตการ์ดเวทเนี่ยมันค่อนข้างที่จะฟาร์มยากนะครับ จะ แนะนำแบบเฉพาะเจาะจงเนี่ยมันก็ค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็สไตล์การใช้การ์ดเวทของแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลือกใช้ตามสไตล์ที่เราเล่นได้เลยนะครับ อันดับต่อมาก็จะเป็นเรื่อง rune นะครับสำหรับ rune ของดันเต้กระบองนะครับก็จะใช้ rune แห่งกาลอวกาศเม็ดนี้นะครับ สำหรับความสามารถของ rune แห่งกาลอวกาศอันแรกนะครับก็สร้างความเสียหายต่อศัตรูในสถานะเผาไหม้เพิ่มขึ้นจุดๆเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าถ้าเกิดยิ่งเลเวลสูงมันก็จะเพิ่มมากกว่านี้นะครับแล้วก็ความสามารถที่2เนี่ย จะฟื้นฟูพลังงานไฟฟ้า2หน่วยต่อวินาทีนะครับหลังจากเข้าสู่การต่อสู้นะครับอันนี้ก็จะเป็น rune ประจำตัวของดันเต้กระบองนะครับ ทีนี้เราก็มาดูสรุปกันนะครับสำหรับสรุปเนี่ยถ้าเกิดเราจะใช้งานตัวดันเต้กระบองให้มีประสิทธิภาพนะครับ ตัวละครเนี่ยขั้นต่ำที่ผมคิดไว้เนี่ยอย่างน้อยต้อง 2S นะครับ แล้วก็อาวุธประจำตัวขั้นต่ำก็ต้อง2ดาวขึ้นไปนะครับถึงจะแสดงศักยภาพของตัวดันเต้เนี่ย ได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดใครมีทรัพยากรมี กำลังทรัพย์ในการเปิดนะครับ ตัวดันเต้ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดขึ้น EX กับดาบอาวุธประจำตัว4ดาวเนี่ยก็จะสามารถซับ damage ให้ทีมได้อย่างเยอะมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ต้องบอกว่ากดตามกำลังทรัพย์ของเรานะครับเพราะแน่นอนว่า ตัวดันเต้ตัวนี้เนี่ยมันซับได้ทั้ง2ทีมเลยนะครับก็คือทีมธาตุไฟกับทีมธาตุสายฟ้านะครับถ้าใครเล่นทั้ง2ทีมนี้เป็นหลักเนี่ยตัวดันเต้กระบอง3ท่อนผมคิดว่าควรจะมีติด ID ไว้นะครับอารมณ์ก็เหมือนกับวีเสือดำนะครับสำหรับคนที่เล่นกายภาพกับสายฟ้าแบบนั้นเลยนะครับก็เป็นตัวที่ดีมากๆอีกหนึ่งตัวนะครับถึงแม้ว่า damage ของตัวดันเต้เองอาจจะไม่หวือหวาเหมือนตัวอื่นแต่ก็เขาเป็น sup นะครับไม่ใช่ตัว damage เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการ sup เนี่ยทำได้ดีแน่ๆนะครับสำหรับตัวดันเต้กระบองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรายละเอียดวิเคราะห์ตู้ในคลิปนี้นะครับผมก็หวังว่ารายละเอียดในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็เป็นข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจในการกดตู้นะครับซึ่งผมก็ต้องบอก ในคลิปนี้ก่อนเลยนะครับว่าตัวผมเนี่ย ไม่ได้เล่นเซิร์ฟ EU นะครับแล้วก็ ไม่ได้เล่นตัวดันเต้มาก่อนมีเล่นแค่ในโหมดฝึกซ้อมฝึก skill นะครับแล้วก็ มาอ่านของความสามารถของตัวละครนะครับไม่ว่าจะเป็น ความสามารถ skill ความสามารถของ rank นะครับตั้งแต่ rank B จนถึง rank EX แล้วก็ดูรายละเอียดของตัวอาวุธประจำตัวนะครับแล้วก็เขียนเป็น list มาเป็นรายละเอียดต่างๆในคลิปนี้นะครับถ้าเกิดมันมีข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ามา เรียกว่าไงดีผมเอาข้อมูลของตัวละครเนี่ย เป็นตัวกำหนด รายละเอียดที่ผมทำคลิปไว้นะครับ ก็ถ้าเกิด เพื่อนๆท่านไหนที่มีตัวดันเต้กระบองแล้วใช้งาน ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วมีสิ่งไหนที่ผมพูดผิดไป หรือว่ามีอะไรที่เพิ่มเติมเนี่ย แล้วถ้าเกิดคอมเมนต์เพิ่มเติมให้ก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะครับ ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับสำหรับรายละเอียดในวิเคราะห์ตู้รอบนี้นะครับ เหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับแล้วก็เช่นเดิมเพื่อนๆก็สามารถให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับด้วยการกดไลค์นะครับ กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปวิเคราะห์ตู้กาชา ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ